กราบกล่าวสบายดีท่านผู้ชม มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมต่างแดนเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิงมาเบิงเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือฝีมือของลูกสาวเอ่อหนุ่ยได้เฮ็ดเองเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปู่กับย่าเพิ่นสิมาบ้านเฮ็ดเอาไว้ให้ปู่กับย่าเพิ่นได้กินกับเค้กกันเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกเขยหนุ่ยก็สิแล้วจากงานโรงงานฮีดูใหญ่เพิ่นก็สิได้ออกมาในเวลาระยะช่วงบ่ายสามโมงเนาะจ้ะพี่น้องพอดีดองหนุ่ยก็สิมาเพิ่นก็สิได้กินกับกาแฟนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นไดพี่น้องหน้าตาสวยงามตามท้องเรื่องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นหลายชนิดเลยล่ะจ้ะเค้กคันพูดเรื่องเค้กเนาะจ้ะเพิ่นเก่งอยู่นะจ๊ะอืมเป็นไดงามบ่พี่น้องมื้อนี้สาวธาตุพนมก็เสร็จจากงานเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องดอกไม้ภาพบรรยากาศข้างในเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็สิให้ชมข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้องอย่าตาลายเด้อข้างนอกนี่ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องบ่ได้เปิดดอกสโนว์เริ่มตกแล้วพี่น้องเห็นเนาะเข้าหน้าหนาวฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะพี่น้องว่าสิเปลี่ยนเวลาในรถบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่นาฬิกาในรถก็เปลี่ยนพี่น้องหลงอยู่เรื่อยเลยคันบ่เบิ่งในอั่นโทรศัพท์นี่ก็คือสิบ่รู้ไปเลือกเบิ่งในรถเอ้าบ่ได้ทันได้ปรับอันนาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะเนาะจ้ะให้ผมชมภาพสวยๆเนาะพี่น้องพู้นแหละภูเขาก็ได้สูงสูงพี่น้องสูงคักสูงว่าเสียดฟ้าเนาะจ้ะพี่น้อง
Så vi har gjort det. Stapp bilen opp ved der som de folkene går nå. På en eller annen plass. Ja. Uh, ja, det går for bortsida med garasje med ungene, da. Ja, med ungene på bortsida av borte ved garasjen. I tilfelle det kan komme og følge med opp.
อ่าคันสิเป็นเขาทางพ้นที่ว่าสาวทาสได้ขับรถขึ้นไปเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะตีนเขาทางพ้นเห็นกันเนาะจ้ะซูมให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องทางพ้นแหละน้อยขับไปส่วนข้างบนนี่เดี๋ยวสาวทาสสิให้เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งจุดมันก่อนอยู่ไสอ่าตรงใดน้อสาวทาสจำบ่ได้ มันสิเป็นลิฟต์ขึ้นไปในการไฟฟ้าตรงใดตรงหนึ่งนั่นแหละพี่น้องกลางคืนเพิ่นสิเปิดไฟคริสต์มาสให้ดอกเพราะว่ามันเหลียวบ่เห็นเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอ่า snow เนาะจ้ะเพราะว่า อ่าคันเราไปเราก็สิไปอยู่ ข้างล่างตรงตีนเขาแล้วก็ขึ้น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 ไป มีลิฟต์ก็สิหยุดหม้องใดหม้องหนึ่งเทิงๆนี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง สามารถขึ้นไปรับชมได้นั่นเพิ่นเปิดโอกาสให้ อ่าหลายๆคนหลายๆท่านหรือนักท่องเที่ยวหรืออิหยังนี่แหละที่เพิ่นสนใจเนาะจ้ะพี่น้องก็ สามารถขึ้นไปได้เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นการไฟฟ้า ทางนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง อืม สั่นแหละพี่น้องเบิ่งแน่ข้างล่างนะสิให้เบิ่งพี่น้อง เอา ใบไม้ เป็นหยังหนุ่ยคือว่าใบไม้ผลิ สังเกตบ่ใบไม้เปลี่ยนสีเหลืองสีแดงแล้วเนาะพี่น้อง อืม นี่ทางนี้ก็สีเหลืองทางนั้นก็สีแดงเนาะจ้ะพี่น้องเป็นคือ ฤดู การเปลี่ยนแปลงนั่นเองเอายกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะ บ่ต้องเว้าหยังไกลเนาะจ้ะพี่น้องสังเกตบ่จ้ะพี่น้องด้านหลังนี้ นะ ซูมให้พี่น้องเบิ่ง ใบไม้เปลี่ยนสีนะรอวันร่วงเนาะจ้ะพี่น้อง นะจ้ะ เนาะจ้ะพี่น้อง ลูกสาวก็สิได้เขา ไปทำงานแล้วพี่น้อง เพราะว่า อ่า <coughs> รอลูกเขย มาแต่เฮ็ดงานก็สิพากันออกไปเนาะจ้ะพี่น้องหนุ่ยก็สิได้ไปรับน้องเดนิสเนาะจ้ะพี่น้อง มาหน่อยมาให้ชมทั้งพี่ ทางพี่ก็งามพี่น้อง เนี่ย อันนี้สิเข้าไปใน ไอ้มาเบิ่งทางพี่เออ งามให้สิซูมให้เบิ่งเนาะพี่น้อง มันหนาวข้างนอกเนาะจ้ะ เบิ่งหิมะตกหลายเลยพี่น้อง เห็นได้ มือสั่นเลยพี่น้องบ่มีบ่ได้เอาตัวกันสั่นมาเพราะลูกซื้อให้บ่ได้ติดกระเป๋าไว้ งามบ่พี่น้องงามเนาะ มุมนี้งาม มุมนี้ก็งาม พอละเขาก็ได้โอ้ยสุดเสียดฟ้า ต้นไม้เปลี่ยนสีเด้พี่น้องเอ้ย อืม ไปทางพุ่นก็สิเป็นตัวเมืองฮีโดรอลูมิเนียมพี่น้อง พุ่นละย่างเข้าไปพุ่นละสุดๆพุ่นละ โรงงานใหญ่อยู่พุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง
Rema tusen kutter prisen på hundrevis av varer.
ท้องฟ้า มื้อนี้ ถือว่าเป็นอากาศดีอยู่มื้อนี้บ่หนาวพี่น้องร้อน
På Rema punktum no.
มีแดดพร้อม คันแดดแบบนี้อีกมื้ออื่นนี่ น้ำแข็งละลายเลยแหละพี่น้อง ถือว่าอุณหภูมิดีเลยแหละ เนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละ ให้ชื่นชม อืม แบบนี้แหละ สาวธาตุพนมอยู่กันก็แบบนี้แหละใช้ชีวิตอยู่กันก็ได้พี่น้อง อืม จักหน่อยนี่แฮงตกลงมาหลายนี่ขาวปืนเลือนเลยแหละนี่ถนนหนทางนี่ อืม เนาะจ้ะพี่น้อง มีลมหน่อยๆนะจ๊ะ รถแล่นเขาออก
Ja, det blei noe bukk.
ตอนมาใหม่ๆพี่น้อง มีความรู้สึกว่าบ่คันได้ชินในเมืองนี่เนาะจ้ะพี่น้อง มีความรู้สึกว่าเดินออกมานี่แม่นหยังก็สวยงามไปเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง บ่เหยียบฮอดดอกหญ้าพู้นเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นงามหลาย เพราะว่าดอกหญ้าเนี่ยเพิ่นงามมาก สีเหลือง สีแดง สีชมพูเนาะจ้ะพี่น้อง มีทุกสีดอกหญ้าบ้านเพิ่นจะแม่นงามหน้าซัมเมอร์เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าแต่ในข้างทางบ่ว่าแต่ใน สนามหญ้าธรรมดาธรรมดาเพิ่นก็ยังมีดอกไม้ หลายพันหลาย ชนิดให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องบ้านเพิ่นแต่บ้านเราบ่มีแบบนี้เด้คันบ่ปลูกดอกดาวลงดาวเรืองเนาะดอกเบญจมาศเนาะนะ เออก็ว่ากันไปดอกทานตะวันอิหยังอะนะ เนาะจ้ะพี่น้องโอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวถาดก็ อ่าสิมาจบให้กับ ภาพบรรยากาศสวยงามสวยงามให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แจ้งเตือนจุดกระดิ่งกระดิ่ง กระดิ่งก็ดีเด้อจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะได้อ่า เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมกันพี่น้องจะได้รับรู้นะจ๊ะพี่น้อง ถ้ามีเวลาโอกาสหน้าฟ้าไหมถ้ามีเวลาสิเฮ็ดคลิปยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่ามื้อนี้บ่สามารถที่ว่าสิเฮ็ดคลิปยาวไปเกินกว่านี้ได้เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวทาสิได้ไป เฮ็ดธุระคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าลูกสาวก็ น้องจัสมินก็สิได้ไป ทำธุระเพิ่นคือกันเนาะจ้ะในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปของสาวธาตุพนมในต่างแดนที่นี่นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องครัวนอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้อง ให้สุขภาพแข็งแรงนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปเด้อจ้ะพี่น้องเนาะสำบายดีสำบายดีจ้า